Ford EcoSport แจ้งซ่อมอาการแอร์ไม่เย็น รถใช้งานไปแล้ว ศูนย์เก้าสองเจ็ดหนึ่งเก้า หรือ เก้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสิบเก้า กิโลเมตรครับ อุณหภูมิหน้าปัดรายงานไว้ที่ สามสิบห้า องศา ตรวจเช็คตอน สิบสี่นาฬิกานะครับ เสียงเหมือนกรองแอร์ตันนะ ลมออกน้อยนะ ฟังเสียงลม เปิดพัดลมสุดแล้วนะ ปิดลิ้นอากาศภายนอก ปรับความเย็นสุด คอมแอร์ทำงานปกติ สเปคน้ำยาแอร์ของรถ Ford Eco นะครับ ในรถตอนนี้เย็นได้แค่ สิบเจ็ด องศานะครับ ค่าความร้อนระบบแอร์อยู่ประมาณ สองร้อยยี่สิบ นะครับ ถอดกรองแอร์ออกมาดูนะ นี่สภาพกรองแอร์นะครับ ภาพภายในตู้แอร์นะครับ สะอาดนะครับ ฉาย black light นะครับ ไม่มีคราบ ยู วี ไม่มีคราบ ยู วี ครับ ตู้แอร์สะอาดครับ จัดชุดอะไหล่ให้รถ Ford EcoSport รถใช้งานไปแล้ว เก้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสิบเก้า กิโลเมตรนะครับ คันนี้เดี๋ยวจะเปลี่ยน control valve นะ เปลี่ยนวาล์วฉีดน้ำยาแอร์ มี O-ring นะครับ มีเติมน้ำมันคอมนะครับ แล้วก็เปลี่ยนกรองแอร์ แล้วก็ทำความสะอาดแผงคอนเดนเซอร์ด้านหน้า สภาพกรองแอร์นะครับ ตัวนี้อุดตันนะ ลมในรถไม่แรงนะครับ จัดรถเตรียมลงมือถอดซ่อมเปลี่ยนอะไรนะครับ ช่างลงมือถอดเปลี่ยน control valve ที่ก้นคอมครับ ช่างจัดการถอดวาล์วฉีดน้ำยานะครับ อ่า น้ำมันแต่จิ๊บเอาผ้าซ่อผ้ามาละซ่อผ้ามาซ่อผ้ามาเนี่ยบอกแล้วบอกแล้ว เอาผ้าสะอาดมาผ้าสะอาดมาเลยเทียบตัว control valve ระหว่างของเก่าและของใหม่นะฮะ เดี๋ยวช่างจะได้ชโลมน้ำมันแล้วก็จัดการประกอบครับ control valve นะจะเป็นวาล์วควบคุมแรงดันคอมเพรสเซอร์ลูกนี้นะฮะ ช่างจัดการประกอบ control valve นะฮะอะไหล่เก่าของรถ Ford EcoSport คันนี้นะฮะ อันนี้เราเปลี่ยนวาล์วให้เรียบร้อยครับ control valve เรียบร้อย คันนี้จะเป็น O-ring แบบวงเหล็กนะครับ เป็น O-ring เฉพาะของ Ford นะครับ จัดการเปลี่ยนเรียบร้อยครับ สั่งจัดการอัดแรงดันเช็ครั่วระบบนะครับ จุดที่เราเปลี่ยน O-ring ครับ เปลี่ยนวาล์ว เปลี่ยน control valve เช็ครั่วนะครับ ล้างขับน้ำมัน เราชโลม O-ring ต่างๆไว้ ช่างจัดการล้าง คราบน้ำมันต่างๆนะที่เลอะออกมา ช่างจัดการเติมน้ำมันคอม เพิ่มเข้าไปในระบบนะครับ
Ford EcoSport ค่ะ เดี๋ยวไปดูความเย็นภายในรถค่ะ ตอนนี้ภายในรถนะคะ ปรับระดับน้ำยาแอร์อยู่ที่ศูนย์เปิดสปีดพัดลมอยู่ที่สองค่ะ เดี๋ยวเราจะลองเร่งสุด เปิดสปีดพัดลมอยู่ที่เบอร์สี่นะคะ ลมแรงขึ้นค่ะ หลังจากที่เปลี่ยนตัวกรองแอร์ใหม่ ปรับมาที่สองนะคะ ตอนนี้วัดความเย็นออกจากช่องลมค่ะ ได้อยู่ที่ห้าองศาค่ะ อุณหภูมิรอบๆก็อยู่ที่ สามสิบเอ็ด องศาค่ะ ก่อนถอดซ่อมถอดเปลี่ยนอะไหล่นะคะ วัดความเย็นได้ สิบเจ็ด ค่ะ หลังจากเปลี่ยนอะไหล่ตอนนี้ก็ลงมาถึง สี่ องศาค่ะ รถผ่านการใช้งาน เก้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสิบเก้า กิโลเมตรค่ะ ตอนนี้เดินเบาค่ะ วัดค่าการทำงานด้านโลอยู่ที่ สามสิบ ไฮอยู่ที่ สองร้อย ค่ะ คอมแอร์ตัด คอมทำงาน คอมแอร์ตัดต่อปกติค่ะ วัดความเย็นได้ลงมาที่ ห้า องศาค่ะ ช่างทำการฉีดตั้งความสะอาดแผงหน้ารถให้ค่ะ สภาพที่ไหลออกมาดำมากค่ะ เขามีแต่เศษฝุ่นเศษดินที่ค่ะ
ร้านอนุรักษ์แอร์เปิด เก้าโมงเช้านะครับ ปิด หกโมงเย็น พักเที่ยง หนึ่งชั่วโมงนะครับ ร้านปิดประจำปีวันที่ ห้าถึงเก้า พฤศจิกา หยุดวันอาทิตย์นะครับ